สนับสนุนโดยวิว ซีรีส์เกาหลีพากย์ไทยมากที่สุด
เอ้ยก็ เหมือนมาก
เหมือนลอยได้เลยเนาะ
เลยพี่ รับบทพี่ไรเดอร์ สวัสดีคุณผู้ชมก่อนหนึ่งสองสามสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีคุณผู้ชมนะคะ ตอนนี้อยู่กับช่วงอร่อยตามตรอก
บอกเลยว่า
จึ้ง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 วันนี้แปลงโฉมแปลงร่างกันหน่อยนะ
กดห้าดาวให้ด้วยนะคะ
ได้ดี
ลงไปได้แล้ว
เอาเรามาคุยกันก่อน ตอนนี้เนี่ยเราอยู่ในซอยห้วยขวางนั่นเองนะคะ เราพาคุณผู้ชมเนี่ยมากินเส้นเส้นเส้นค่ะ
เป็นธีมแบบว่าเมนูเส้น lover แบบนี้
และเดี๋ยวร้านแรกของเรานะคุณผู้ชมจะพาไปประเดิมร้านก๋วยเตี๋ยวที่เขาบอกว่าเปิดมาแล้ว หกสิบแปด ปี
อืม
จะเด็ดขนาดไหนเดี๋ยวเรา
ไปขึ้นรถค่ะ
เอ้ย
ขึ้นรถค่ะ
ร้านอยู่นี่
เข้ามานั่งในร้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้ก็คือมีอาหารมากมายอยู่บนหน้าเราเลย อยู่บนหน้า
ใช่
อยู่ตรงหน้าเราเลย เส้นหมี่ไก่รวมเหมือนกันค่ะ แล้วก็เป็นเส้นหมี่น้ำด้วยคือสมกับที่พี่แอร์บอกเราว่าเป็นเมนูที่แบบ
เดี๋ยวเลย
healthy อ่ะ แบบสุขภาพ
ค่ะ
เพราะว่าน้ำมันแบบ
ใส่กิ๊ก
ใส่กิ้งเลย
ใช่
ในชามนะคะก็คือนี่เราสั่งเป็นเส้นหมี่มานะคะ นี่เส้นหมี่ดูแบบ ดูเป็นอะไรที่ขาวสะอาดเหมือนเราสองคน
จริง จริง เหมือนไข่คนเดียวหรือเปล่า
ให้เลือก item ไก่หนึ่งอย่าง
ได้หมดเลยพี่ไข่ เธอจัดมาให้ฉันได้เลย
เอาน่องแล้วกันอะ รักใครให้เขากินน่องนะคะ
เฮ้ย อู
อุ้ย้ อันนี้น่ากินจัง
นี่แหละ นี่แหละก๋วยเตี๋ยวไก่ทอดแห้งเป็นอย่างนี้
ไข่ขอชิมน้ำซุปก่อนเลยละกัน อุ้ย
เฮ้ย
อุ้ยน้ำซุปหวาน
อืม
หวานเลยแล้วก็แบบตอนแรกเห็นแบบน้ำซุปใสๆแบบนี้คือรสชาติแบบกลมกล่อมมากค่ะ แล้วก็มีความหวานอยู่ในน้ำซุปไงอุ้ยกะหล่ำปี
อืม อ๋อ
นี่มันก๋วยเตี๋ยวในฝันเลยอะคือชอบกะหล่ำปีมาก แล้วก็คือที่นี่เป็นเจ้าแรกที่ใช้กะหล่ำปีมาต้มแบบนี้
อืม คือตัวน่องเนี่ยเขาต้มมาได้เปื่อยกำลังดี คือมันไม่ได้เปื่อยจนเกินไป
อืม
แต่มันยังมีความให้ได้เราได้เคี้ยว มีเนื้อมีส่วนเนื้อที่มันร่วนๆนะคะอืมมา
อ่าฮะ ชิมนี้ไหม เป็น feel แบบต้มยำมีความแซ่บขึ้นมา
ขอให้ดูนิดนึงนะคะว่าตัวไก่ทั้งตัวเนี่ยมีอยู่จริง
<laughs> อุ้ยแล้วเขาก็ยังใส่กะหล่ำปีให้อยู่ อุ้ยกะหล่ำปีในนี้น่ากินมาก
ใช่หอมมากคุณผู้ชม วู้ขออนุญาตคนนิดนึงนะคะ พี่ใครอยากกินส่วนไหนจ๊ะ
ปีกแล้วกัน อยากจะบินให้สูงเหมือนใครเขา
ปีกเลยให้ด้วย เฮ้ย มันน่าอีทสุดๆไปเลย
ดีอ่ะ ขอชิมน้ำซุป
อืมสายแซบอย่างออนออนชอบมากอันเนี้ย
อืม
จะมีความแซ่บมากหอมถั่วป่นที่เขาปรุง่มาปรุงมากับต้มยำและที่สำคัญกากเจียวของเขาอะ
เออ ใช อืม อืม
ที่มันหอมแล้วมันมีความแบบได้เคี้ยวกรึบ
อืม
กินกับเนื้อไก่ผักหวานๆอร่อยมาก
คือเพราะว่าเบสน้ำซุปเขาทำมาค่อนข้างดีเลยอ่ะ มันมีอร่อยมากคุณผู้ชม
ใช่ ใครที่ชอบกินก๋วยเตี๋ยวต้มยำแนะนำเมนูนี้ต้องสั่งเลยเอามาแชร์กับเพื่อนๆก็ได้นะคะเพราะว่า portion เขาค่อนข้างใหญ่
อืมก๋วยเตี๋ยวไก่ทอดแห้ง
อืมเออเขาราดน้ำจิ้มไก่มาด้วย
เป็นแบบน้ำน้ำจิ้มไก่ด้านบน
อู้หู
คุณผู้ชมไก่ทอดน่ากินมากคือเนื้อข้างในมันยังมีความแบบจุยซี่อยู่อ่ะ
จริง
อุ้ย อุ้ย <laughs> ได้ยินเสียงแบบกรึบกรึบ เป็นไง
อืม
เสียงกรอบแบบสะใจมากจึง
เชื่อยัง
อืม
เข้ากันเฉยหอมกะหล่ำอีกแล้ว
อืม ลองทั้งเมนูเกาเหลาเมนูเส้นแล้วก็เมนูข้าวรับรองเลยค่ะว่าร้านนี้เนี่ย อร่อยมาก
อร่อยมากร้านลุงเลื่อนนะคะต้นตำรับก๋วยเตี๋ยวไก่โบราณห้วยขวางค่ะตั้งอยู่ในซอยประชาราษฎร์บำเพ็ญห้านะคะ
ร้านเปิดทุกวันนะคะ ตั้งแต่ เก้าโมงครึ่งจนไปถึง สองทุ่มครึ่งเลย วันเสาร์ปิด สองทุ่มนะคะ สามารถโทรมาสอบถามได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด ห้า ห้า หนึ่ง เก้า สาม เก้า สอง หก ค่ะ แล้วก็จอดรถคือริมหน้าร้านได้เลย
คุณผู้ชมบอกแล้วว่าวันนี้เนี่ยเราจะไปกินเส้นเส้นเส้นแล้วก็เส้นนะคะเพราะฉะนั้นร้านถัดไปเราจะพาไปกินเส้นอีกแล้วไปกินก๋วยเตี๋ยวเรือกันค่ะ
และตอนนี้เราอยู่กับคุณต่อมแต้มนะคะ เจ้าของร้านจิตวินนั่นเอง
ค่ะ
สวัสดี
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 ค่ะ
ค่
ค่ะส
สวัสดีค่ะ
ะ
วยจังเลยอ่ะเจ้าของร้านนี้
จริง
ขอบคุณนะคะ
ร้านเราเวลาใครมาเนี่ยเราต้องสั่งเมนูอะไรบ้างคะ
ต้องสั่งเมนูนี้
นอกจากจะเป็นก๋วยเตี๋ยวแล้วนะคะ ก็จะเป็นเมนูหมูตุ๋นซึ่งมันจะอยู่ในทักแบบหม้อไฟเอยก๋วยเตี๋ยวเอยนะคะ
อืม
แล้วก็อีกอย่างหนึงคือเส้นคลุก
อืม
ซึ่งเมนูเส้นคลุกนี่ใครมาก็ต้องแบบรักแน่ๆค่ะ ใส่แบบส่วนผสมอย่างลงตัว แล้วก็มีแบบกากเจียวแคบหมูที่แบบเราคัดสรรมาให้อย่างดี กากเจียวแคบหมูเรานี่แบบอร่อยสุดๆเลยนะคะ
ต้องเชื่อแหละพูดขนาดนี้
ไปลองเลยได้ไหมคะอยากกินมากๆ
ยินดีเลย
โอ
แล้ว
ค่ะยินดี
เคค่ะขอบคุณนะค
ขอบคุณนะคะคุณ
เลยค่ะ ขอบคุณนะ
ะ
ตอมแปมขอบคุณนะคะ
คะขอบคุณมากค่ะ
มาเริ่มกันเลยดีกว่าคุณผู้ชมคะต้องบอกว่าตอนนี้เมนูแต่ละเมนูน่าอีทน่ากินสุดๆ
ตัวก๋วยเตี๋ยวเรือก็คือเราจะมีเป็นหมูชิ้นแบบนี้นะคะ แล้วก็เป็นตับหมูแล้วก็ลูกชิ้น
ค่ะ
อุ้ยเส้นเล็กดูแบบ
ฉ่ำ
ดูน่ากินมาก ดูแบบดูดน้ำเข้าไปเต็มอิ่มเลยล่ะ
อ่ะ ดีตัวน้ำซุปเขาปรุงมาแบบขลุกขลิกแล้วก็กินกับกากหมูโอ้โห
อืม
ฟินเวอร์คุณผู้ชม
มันไม่ได้เผ็ดมากนะคะ จะมีความแบบเปรี้ยวนำก่อน
ค่ะ
แล้วก็จะมีความกลมกล่อมตามมา
ใช่ ก็ตามสูตรเลยก๋วยเตี๋ยวเรือแบบมีความกลมกล่อมแต่ว่าถ้าใครที่แบบว่าชอบรสแซ่บก็อาจจะปรุงเพิ่มได้นะคะนี่หมูตุ๋นหม้อไฟนะคะจริงๆก็คล้ายๆกับแบบเหมือนเกาเหลาเครื่องแน่นมาก
คือเอาจริงอันเนี้ยคือหมูตุ๋นที่ถูกต้องสำหรับไข่มากเพราะว่าเขาจะใช้เนื้อตรงที่มันเป็นขั้วปอด
ๆจริง
ขั้วปอดของหมูอะ
โอ้
ขั้วตับ
<laughs>
ขั้วตับของหมูอะผิดส่วนไปหน่อยผิดส่วนไปหน่อย
อะไรนะคะ
เขาทำมาจากคั่วตับนั่นเองทุกคนมันจะมีความแบบเส้นข้างนอกเขาเรียกว่าอะไรกรอบข้างนอกมันจะมีความ
ค่ะ อ่า เออ อ้อนขอลองแบบไม่กินกับข้าว
อุ้ยอุ้ย อ่ะได้ขอน้ำหนึ่งหยดได้ไหม
ได้สิ
คั่วตับตับตับ
<laughs> ขออ้อนกินเปล่าๆเลยนะคะแบบไม่ใส่ข้าว ชึบ ชอบหมูตุ๋น
อืม
หมูตุ๋นมีความนุ่มแล้วกินกับน้ำซุปที่มันมีความกลมกล่อมมากๆแล้วเหมือนเขาปรุงมาให้เราแล้วด้วยไง
ใช่ มันจะมีความหอมของพริกที่ใช้ปรุงแล้วก็รสชาติแบบจัดจ้านเลย
ค่ะ เผ็ดเปรี้ยวนำ
ใช่
รู้สึกว่าไม่ชอบกินเส้นแล้วอยากกินแต่เครื่องชามนี้แนะนำให้สั่งนะจ๊ะ
เราชิมเส้นคลุกกันดีกว่าเพราะว่าเมื่อกี้พี่ต๋อมแหม่บอกว่า
มา <laughs>
ดูเข้มข้นมาก
จริง เส้นคลุกเขาแบบไม่ไม่ได้เหนียวจนเกินไปเนาะมันยังมีความแบบ
คือไข่ชอบแบบชอบเส้นเล็กที่นี่
จริงอ่าเอาหมูไปด้วยจ้า
ดูไฮโซมีคนหนีบข้าวให้กิน
ดีไหม
อืม
โอ้ยหอม อื้อหือคุณผู้ชมมันมีมันมีความแบบมันตรงเนี้ยมันทำให้เราแบบเคี้ยวได้แล้วไปกลมกล่อมกับตัวหนังของแคบหมูมาก
ดีอะ รับรองเลยค่ะว่าร้านนี้เนี่ยอร่อยมาก
ๆอร่อยมาก ร้านก๋วยเตี๋ยวเรือจิตตวินนะคะตั้งอยู่ที่ถนนประชาราษฎร์บำเพ็ญค่ะอยู่ติดกับปากซอยประชาราษฎร์บำเพ็ญสามสิบห้าตรงข้ามกับโรงเรียนจันหุ่นบำเพ็ญค่ะ
ร้านเปิดเวลา สิบเอ็ดโมงตรงนะคะจนไปถึง ห้าทุ่มเลยค่ะครัวปิดตอน สี่ทุ่มครึ่งหยุดทุกวันอังคารสัปดาห์ที่ หนึ่ง สอง สาม ของเดือนค่ะโทรมาสอบถามได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า หก แปด เก้า ห้า หก ห้า ห้า ค่ะ
มิตรทาวน์ at สามย่านมิตรทาวน์สองวันแบบจัดเต็ม สิบสาม ธันวาคม PERSES และลาลิ สิบสี่ ธันวาคม สนุกแบบสุดๆ ไปกับต้าอู พร้อมกิจกรรมมากมาย มาสนุกกันส่งท้ายปีที่ชั้น G สามย่านมิตรทาวน์
อมรินทร์ทีวี แจกใหญ่ส่งท้ายปี ดูทั้งวัน แจกทุกวัน ร่วมสนุกได้ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
อยากรู้ว่าพอกินอาหารแบบเยอะๆอย่างเงี้ยค่ะ ตอนถ่ายรายการอะต้องแบบไม่กินก่อนมาไหม
เราไปมาก่อนสองร้านแล้วนะ
โอ้ my god จริงเหรอ
ใช่
หนูเคยไปกินตลาด หนูเข้าว่าเป็น strategy ที่ดีเลยได้กินของฟรี <laughs> เราก็บอกว่า เฮ้ย เราถ่ายรายการค่ะ โอ้โห ชิมสนั่นแม่ค้ายื่นให้ยื่นให้ อิ่มมาก หนูรู้ว่าหนูเป็นคนท้องวันนั้นคือท้องป่องเลย
Amarin Tiwi.